ต่อไปนี้ เราจะได้ทำสมาธิ ในรูปแบบของการนอน ขอให้ทุกคนทุกท่าน พึงตั้งจิตให้มั่น แล้วระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ จากนั้น ให้นำมือวางแนบลำตัว หงายฝ่ามือทั้งสองข้างขึ้น คำว่านอนสมาธิ มีความหมายเหมือนกับคำว่าจับหลับ ซึ่งเป็นคำพูดของคนสมัยเก่า หลับจะมีสติได้อย่างไร มีวิธีปฏิบัติคือ หายใจเข้า หายใจออกยาวๆ ยุบหนอพองหนออย่างเคร่งครัดในอุปาทาน ทำอย่างสบาย หายใจสบาย เดี๋ยวก็จะหลับ จะเพลินเผลอวูบลงไปสู่ภวังค์ จิตนั้นจะดิ่งลงไปไม่สัมผัสภายนอก พลิกกายกี่ครั้งรู้หมด ตื่นตอนไหนรู้หมดเลย นี่เรียกว่า หลับอย่างมีสติ ซึ่งคนโบราณท่านเรียกว่า จับหลับในสติปัฏฐานสี่ เราจะสะกดใจของเรานั้น ให้อยู่ในอำนาจของเราเอง บัดนี้ ให้เราสำรวจทุกส่วนในร่างกายของเรา แล้วกำหนดจิตตามสิ่งที่จะได้ยินต่อไปนี้ ทุกคนทุกท่าน เราจะผ่อนคลายตามส่วนตามสัตว์ในร่างกายของเราทั้งหมด ศีรษะของเรา รู้สึก ผ่อนคลาย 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 กกหู กราม คาง รู้สึก ผ่อนคลาย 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 รู้สึกเบา รู้สึกสบาย หน้าผาก ขมับ คิ้ว แก้ม รู้สึก ผ่อนคลาย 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 หนังตา จมูก ดั้ง ริมฝีปากบน ริมฝีปากล่าง รู้สึก ผ่อนคลาย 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 เบา สบาย ลำคอ ลูกกระเดือก ไหล่ หัวไหล่ แขน ข้อศอก นิ้ว นิ้วมือ แล้วก็ไหล่ทั้งหมดรู้สึกผ่อนคลาย ผ่อนคลาย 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 รู้สึกเบา รู้สึกสบาย สบาย สบาย หน้าอก แผ่นหลัง สีข้าง ท้องน้อย ท้อง สะโพก รู้สึกผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย รู้สึกเบา รู้สึกสบาย สบาย สบาย เป็นอิสระ อิสระ บัดนี้ ท่านทั้งหลาย ร่างกายของเรานั้น รู้สึกผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลายในทุกส่วนของร่างกาย เรารู้สึกเบา รู้สึกสบาย เป็นอิสระ เป็นอิสระ บัดนี้ ให้ท่านนึกว่า ร่างกายของท่านเปรียบประดุจดังถุงน้ำ ถุงน้ำที่บรรจุน้ำเอาไว้เต็มไปหมดทั่วร่างกาย แล้วให้มโนภาพ เห็นเข็มเล็กๆกำลังเจาะลงไป ที่ปลายนิ้วหัวแม่มือของเรา อยู่ในตอนนี้ เราจะเห็นว่า มีน้ำค่อยๆไหล ออกไป ไหลออกไป ทุกที ทุกที ยิ่งไหลออกไป ยิ่งสงบ สบาย ผ่อนคลาย เป็นอิสระ จะนับหนึ่ง ถึงยี่สิบ ยิ่งนับน้ำก็ยิ่งลดลง ลดลง ลดลง ทุกที ทุกที นับหนึ่ง สอง สาม ลดลงไปทุกที ทุกที ทุกที ตอนนี้ น้ำลดลง อยู่ตำแหน่งของหัวเข่าแล้ว สี่ ห้า หก ลดลงไปทุกที ทุกที ทุกที ยิ่งลด ยิ่งผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย เบา สบาย เป็นอิสระ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด น้ำลดลงไปทุกที ทุกที ทุกที ยิ่งลด ยิ่งสงบ สงบ สงบ บัดนี้ น้ำได้ลดลง มาจนถึงตำแหน่งของหน้าอกแล้ว สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ลดลงไปทุกที ทุกที ทุกที สิบหก สิบเจ็ด แล้วตอนนี้ น้ำลดลงถึงตำแหน่งของหน้าผากแล้ว สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ และบัดนี้ น้ำได้ลดลง แล้วก็ไหลออกไปจากร่างกายของเราทั้งหมด ทั้งหมดแล้ว เรามีความสุข เรามีความสุข มีความสบายเหลือเกิน บัดนี้ ให้ท่านทั้งหลาย จินตนาการภาพ ให้ท่านนึกว่า ท่านนั้น กำลังเดินเล่นอยู่บนชายหาด ในช่วงเวลา ที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า กำลังจะลาลับตกลงไปในน้ำ มีลมมาปะทะที่ใบหน้าของเรา เสียงดังชา ชา เสียงคลื่นซัดเข้ามา กระทบที่ชายหาด ดังชาชา สายลม ร่มไม้ และฝูงนกที่กำลังบินกลับสู่รัง นกเหล่านั้น บินออกจากรังในยามเช้า เพื่อออกหากิน ตั้งแต่เวลาเช้าตรู่ สุดท้ายเมื่อถึงเวลาเย็น ก็ต้องบินกลับคืนสู่รัง เหมือนดังชีวิตของคนเรา จิตเราเช่นเดียวกัน ที่จะต้องพักผ่อน บัดนี้ ให้เราก้าวเดินลงไป ด้วยฝ่าเท้า ที่เปลือยเปล่า เอาเท้าแตะที่น้ำเย็นๆ มีความสุข ช่างมีความสุขเหลือเกิน ในหาดทรายนี้ มีเพียงเราแค่คนเดียว บัดนี้ จะนับหนึ่งถึงสิบ แล้วให้ท่านทั้งหลาย ได้เดินลงไปในน้ำ ยิ่งนับ ก็ยิ่งเดินลึกลงไป ทุกที ทุกที นับหนึ่ง สอง สาม เดินลงไป ลึกลงไป ทุกที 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 ในตอนนี้ น้ำถึงระดับหัวเข่าแล้ว สี่ ห้า ลึกลงไป ทุกที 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 แล้วในตอนนี้ น้ำได้ถึงระดับของหน้าอกแล้ว เจ็ด แปด เก้า น้ำถึงระดับจมูกของเราแล้ว สิบ เราลงไปในน้ำแล้ว ยิ่งเดินลงไป ยิ่งสงบเบาสบาย ให้ท่านมโนภาพ เห็นร่างกายของเรานั้น กลายเป็นโลมาที่ปราดเปรียว เป็นโลมาที่ดำผุดดำว่าย มีความแข็งแรง มีความร่าเริง กระโจนขึ้นลงอยู่อย่างนั้น บัดนี้ให้เราเห็นตัวเอง ดำว่ายไป ว่ายมา อยู่อย่างนั้น อย่างเป็นอิสระ อิสระ นับตั้งแต่นี้ไป ในขณะที่ตัวเราเป็นโลมานั้น เราจะดำลงไป ดำน้ำลงไป ใต้ท้องมหาสมุทร ลึกที่สุดจนถึงสะดือทะเล ยิ่งดำดิ่งลงไป ก็ยิ่งสงบ สงบ สงบ จะนับหนึ่งถึงยี่สิบ ยิ่งนับเท่าไหร่ ก็ยิ่งดำดิ่งลึกลงไป ทุกที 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 ยิ่งดำลงไป ก็ยิ่งมืด มืดเข้า มืดเข้า แต่ความรู้สึกนั้นเบาสบาย สบาย เป็นอิสระ นับ หนึ่ง สอง สาม ดำดิ่งลึกลงไป ลึกลงไป ลึกลงไป ยิ่งลึกยิ่งสงบเย็นสบาย เป็นอิสระ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดำดิ่งลึกลงไป ลึกลงไป ลึกลงไปทุกที ทุกที ทุกที ยิ่งลึกยิ่งสงบ สบาย เป็นอิสระ เป็นอิสระ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ดำดิ่งลึกลงไป ทุกที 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 ยิ่งลึกก็ยิ่งสงบ สงบสบาย เป็นอิสระ เป็นอิสระ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ดำดิ่งลึกลงไป ลึกลงไปทุกที ทุกที ทุกที ยิ่งลึกยิ่งสงบ สงบเย็นสบาย ในความมืดมีความเป็นอิสระ เป็นอิสระ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ดำดิ่งลึกลงไป ลึกลงไปทุกที ทุกที ทุกที ยิ่งลึกก็ยิ่งสงบ สงบ สงบเบา สบาย เป็นอิสระ เย็นสบายเหลือเกิน ยี่สิบ บัดนี้เราได้มาอยู่ในทะเลมหาสมุทร ที่ลึกที่สุดยังสะดือทะเล สถานที่แห่งนี้ช่างเบาสบาย และเยือกเย็นเหลือเกิน เป็นอิสระเหลือเกิน ช่างมีความสุขเหลือเกิน ช่างดื่มด่ำทั้งชุ่มเย็น ช่างเป็นอิสระจากทุกสิ่งทุกอย่างจากโลกนี้เสียเหลือเกิน ให้อยู่ในสภาวะนั้นนานๆนะ ให้อยู่ในสภาวะนี้นานๆ ใครที่หลับแล้ว ก็ขอให้พักผ่อนร่างกายเลย หรือท่านจะจับยึดที่คำว่า พุทโธ พุทโธ ก็ได้นะ เอาละ บัดนี้ จะนับหนึ่งถึงห้า เมื่อนับหนึ่งถึงห้าแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลาย จงตั้งสติขึ้นมา สติสัมปชัญญะของท่านทั้งหลาย จะกลับมาสมบูรณ์พรั่งพร้อม ไปด้วยสติของตัวเราเอง เราควบคุมสติของเราได้อยู่หมัด ตื่นมาสดชื่น ร่าเริง มีความสุข นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า